โอ้ซูเปอร์ <laughs> จับน้องเออเก่งมาก โอเคมาช่วยถอดเชือกให้ว้าวสวยมากเลยได้เหรียญทองด้วยโชว์โชว์โอเคเสร็จแล้วป่ะไปหาข้าวกินกลับบ้านกันสวัสดีครับก่อน
Monster. Nein, Monster.
สวัสดีครับทำยังไง
Monster Falschrücken.
เอาคนไทยปะเนี่ย
Hallo Monster.
วันนี้มาทำอะไรครับบอกสิ วันนี้หม่าม่าพามาไต่เชือกไต่เขาชื่ออะไรไม่รู้เรียกอะไรไม่รู้
Nein.
โอเค เดี๋ยวรอพี่เร็วก่อนพี่เร็วยังไม่มาพร้อมยังลูก
Klettern. Klettern.
พร้อมจะลุยยัง เออเคล็ดทันพร้อมจะลุยยัง
Klettern. Nein.
ไหน โอเคงั้นทำใจอีกแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวไปลุยกันเนาะโอเครอพี่โลแต่งตัวเสร็จก่อน โอเคครับ โอเค ไปพร้อมแล้วพี่โลเขาแต่งตัวเสร็จหรือยังเนาะ ไปดูกันไหม โอเคมาได้ละ แล้วเราก็ต้องไปแต่งตัวเหมือนกันนะเราอะ เก่งมากโอเค ซูเปอร์ โอ้โหซ้อมซ้อม
Geh doch weiter halt.
ครับผม
Ich komm gleich.
จ้าลงมาลูก จับแน่นๆเดี๋ยวตกหัวทิ่มนะ วันนี้ร้อนมากเลยเนาะ
Ja.
ค่อยๆลงยังไงลงยังไงก่อน
Erstmal
อือหือ อือหือ อือหือโอเค ลงมาเอาขาข้างหนึ่งลงมือจับด้วยมือจับเชือกข้างหนึ่ง เออ ลงได้ไหมเนาะซูเปอร์เก่งมากครับ โอเคงั้นไปหาพี่เร็วกันเนาะ
Ja.
โอเค Komm zu Mama halt. Bravo Noel. Weiter. เก่งมากแล้วยังไงต่อลูก ว้าระวังนะลูกจับเชือกด้วยจับเชือก มาลูกมาเล่นกับน้องมา น้องเปิดน้องทำเองได้ปะเนี่ย เออเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย ซูเปอร์เก่งมากครับ อุ๊ย <laughs> ไม่เป็นไรครับโอเค โนเอล stop ก่อนเดี๋ยวพี่นั่นให้แล้วลูก
Ja. Und das
ไป
wieder.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไม่เป็นไรหม่าม่าช่วย
Ich.
ยาถ้าหนูอายุ5 ขวบได้แล้วถึงจะทำลูก อันนี้ของผู้ใหญ่ ซูเปอร์
Warte.
รอพี่เร็วก่อนลูกรอพี่ก่อน
Jetzt kannst du gehen.
มา
Warte, ich komme jetzt.
จับด้วยจับด้วยตกนะจับดีๆ
Ich habe alle deine Stempel.
ว้าวเก่งมากลูก ว้าวลุกขึ้นเร็วๆลุกขึ้น สองมือจับเชือกสิลูก เออจับเชือกสองมือเออ เออ เออ อือหือ เก่งครับ <laughs>
Wackelig. Ich war mal ganz oben. Da.
Super.
Okay, Mama, warte, warte, Mama.
สนุกไหมล่ะ
Hallo, Papi.
สนุกไหมครับ อ้าวไม่ตอบเดี๋ยวมาถามพี่เร็วครับเร็วอยู่ไหนเนี่ย เร็วระวังนะลูก โอ้พี่โลมาแล้วดูพี่โลสินะ ระวังตกเด้อ ว้าซูเปอร์ <laughs> เก่งมากลูก ครับผม สถานที่ที่จะต้องให้เด็กๆปีนวันนี้ สูงเหมือนกันนะเนี่ย อยู่บนยอดเลย โอเคเด็กๆพร้อมกระโดดหอหนึ่งสองสามลุย ว้าว เก่งมากลูก โอเค ซูเปอร์ ตัวเล็กล่ะตัวเล็กล่ะพร้อมยัง ตัวเล็กพร้อมยัง พร้อมใช่ไหมโอเคงั้นลุยไหนยิ้มหวานก่อน ซูเปอร์ ปง <laughs> เจ็บปะล่ะ โอ้ซูเปอร์ <laughs> จับน้องเออเก่งมาก โอเคมาช่วยถอดเชือกให้ หาลูกหาผัวไม่เจอ ไม่เป็นไรก็มองหนุ่มไป มีความสุขแก่แล้ว โอ้นั่นไงลูกฉัน คุณเลโอก็มีความสุขมากวันนี้ได้มาตรวจสอบ müssen nicht so fest sein. Also da kann คนเยอะ มากเลยวันนี้
locker eine Hand durchpassen, bei mir hängen die auch ganz locker dran. Die sind nur für den Fall, dass ihr wirklich in diesen Gurt reinfallt, sonst halten die euch nicht. Aber Genau. Und wenn wir das alles haben, dann können wir diese ganzen Gurtenden, die noch überall rumhängen, mit diesen grauen Gummis einfach zur Seite schieben. Da findet ihr in jeder Schale eins.
อันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ ใช่ไหม รอของขวัญใช่ไหมครับ โอเค นี่แหละของขวัญของเด็ก โอเค สนุกไหมครับวันนี้
Aua!
เอาว่ะเหรอเลือดไหล โนเอลไหนโนเอลไม่เอาครับ โอเค งั้นกลับบ้านกันเนาะ เสร็จแล้ว
ไปกินข้าวไม่ใช่ไป
โอเค ไหนไหนรางวัล ว้าว สวยมากเลย ได้เหรียญทองด้วยโชว์โชว์โอเค เสร็จแล้วปะไปหาข้าวกินกลับบ้านกัน ไปบ๊ายบายครับ
Und bevor ihr weiterklettert, einmal kurz zu dem Trainer gehen und schauen, dass alles passt. Okay? Du hast schon durchgecheckt?
อร่อยไหมลูก ก็ถึงเวลาพาเด็กๆมาปล่อยลงน้ำนิดหน่อย สวยงามมากเลย บรรยากาศตอนนี้อากาศดี
ข้าวเหนียว น้องข้าวเหนียว น้องข้าวเหนียวครับ ครับ
Vorsichtig
Spaß, Leo.